เจ้านายนุกูลลำพังชีพอายุ แปดสิบเอ็ด ปี มีค่าไตสูงได้รับคำแนะนำให้ทานอาหารเสริมอูมิซองสีเขียวตัวนี้เช้าเย็นทุกวันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันช่วยฟื้นฟูส่วนต่างของร่างกายได้ดีบำรุงไตบำรุงตับอ่อนทำให้ค่าไตดีขึ้นจึงไม่ต้องฟอกไตครับทำให้ขาไม่บวมเวลาเดินขามีกำลังดีขึ้นทานอูมิแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมากมากครับขอบคุณครับที่แนะนำให้ทานอูมิ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.